เรื่องแรก ในเรื่องของการอบรมก่อน ในเรื่องของการอบรมคน ไม่ว่าอบรมเด็กหัวเท่ากำปั้น ไม่ว่าอบรม นักเรียน ชั้นประถมมัธยม ไม่ว่าอบรมในมหาวิทยาลัย ไม่ว่าอบรมที่ไหน มีหลักสำคัญเพียงสองข้อโน้ตลงไป เพราะว่าเรื่องการอบรมนี้ ทั้งชาติหนีไม่พ้นทำไมล่ะ เรื่องของการอบรมจำเอาไว้ นะ พอดีข้างบนนี้ลมมันแรงสักนิดหนึ่ง กระดาษ <coughs> กระดาษที่เขียนยังปลิวเลย ในเรื่องของการอบรม การอบรมทุกอย่างเป็นเรื่องของ อบรมคืออะไร อบรมคือ การเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงอะไร การเปลี่ยนแปลงนิสัย อืม จากร้าย ให้กลายเป็นดี นี่เท่านี้ อบรมนะ จะอบรมเด็กจะอบรม เยาวชนอบรมผู้ใหญ่ อบรมทหารอบรมข้าราชการแม้อบรมจากคนมาเป็นพระ ก็เป็นเรื่องจาก เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงถ้าพูด พูดเป็นภาษา ราชการให้เพราะๆหน่อยก็เป็นเรื่องของการ พัฒนานิสัย เอาเพราะๆนะ พัฒนาพัฒนานิสัย ร้าย ให้เป็นดี ประเด็นมีอยู่แค่นี้ เพราะทุกคน เพราะทุกคน มีนิสัยติดตัวกันมาแล้วทั้งนั้นตั้งแต่เล็ก แล้วไม่รู้ว่า นิสัยของตัวเองเกิดมาจากอะไร แล้วก็ ขณะนี้ ทุกคนนั่นแหละเป็นพระอยู่ก็ตามทีเถอะ ขณะนี้ทุกคน หรือทุกรูป มี ทุกคน หรือทุกรูป ล้วนมีนิสัย มีนิสัยอะไร ทั้งร้าย และดี และดี อยู่ในตัว มีพร้อมแล้ว ดีแล้วยังไงมีอยู่ในตัวท่าน แต่ว่า น้อยคนในโลก ที่จะมองออกว่าไอ้นี่ดีไอ้นี่เลว แล้วดีแล้วนี่ตัดสินยังไงกันเนี่ยไอ้นิสัยเราเนี่ยเออนั่นแหละ หนึ่ง มีทั้งนิสัยดีและเลวแล้วดีหรือร้ายอยู่ในตัวอยู่แล้ว ไอ้ดีนะมันต้องมีเยอะๆเรามันถึงจะอยู่ด้วยกันร่วมกันเป็นสุข อยู่คนเดียว ก็เป็นสุข อยู่หลายคนก็เป็นสุขถ้านิสัยดี ถ้านิสัยร้ายนิสัยเลวอยู่คนเดียวตัวเองก็เดือดร้อน อยู่ร่วมกับชาวบ้านชาวบ้านก็เดือดร้อน เพราะฉะนั้นจึงต้องมีการอบรม แต่การที่คนใดคนหนึ่ง จะมองตัวเองให้ออกว่า คนใดคนหนึ่งจะแก้นิสัย ร้ายร้ายของตัวเองให้ได้ให้กลายมาเป็นดีได้นะ ไม่ง่ายเลย นะ มันไม่ง่ายจริงๆทำไมไม่ง่ายอ่ะดูรูปนี้ รูปนี้ได้ทำเอาไว้หลายปีแล้ว อบรมทิ้งนั่นก็หยิบมาให้ดูทิ้ง อบรมทิ้งก็เอาให้ดูให้ดูทิ้งอบรมพระให้พระดู อบรมครูให้ครูดู อบรมตำรวจทหารอบรมมาแล้วเท่านั้นนะ ก็ให้ทหารดู ให้ครูดูอ่ะวันนี้พวกเรา จะต้องแยกย้ายกันไปแล้ว รับรู้ไว้ด้วยนี่ไง กว่าจะรู้ความยากในการแก้ไขนิสัยเสียๆเนี่ยมันเป็นไง หนึ่ง กว่าจะรู้ว่าตัวเองนะมีนิสัยไม่ดีอะไรบ้างไอ้นี่ยากนะ ไม่ง่าย มองคนอื่นว่าไม่ดียังไงนะแม้เห็นชัด แต่มองตัวเองเห็นยาก เพราะพอลืมตาตื่นขึ้นมาลืมตาขึ้นมาก็มองออกข้างนอก จะมองย้อนกลับเข้ามาในตัวเองนี่ ไม่มีใครทำกันทั่วไปแล้ว มีแต่ในพุทธศาสนานะสอนให้มองย้อนกลับเข้ามาในตัว มองยังไงมองเข้ามาในตัว ก็นั่งหลับตาภาวนาแล้วมองเข้ามาในตัวนั่นนะ นั่นแหละพุทธศาสนาสอน ให้ทำใจนิ่งๆมองเข้ามาในตัวดีร้ายยังไงจะได้เห็น แต่ชาวโลกทั่วไปเขาไม่ได้ทำ พวกเราอยู่บ้านก็ไม่ค่อยไม่ได้ทำ ไม่รู้ด้วยว่านี่แหละ อยากจะสำรวจตัวเองแล้วก็หลับตาลง วางใจบางๆเอาวางใจเป็นกลางเบาๆมองเข้ามาในตัวนั่นแหละ เป็นการดูนิสัยดูสันดานของเราว่ามันมีดีมีร้ายอะไร แต่คนทางโลกไม่ได้ทำ พ่อแม่ก็ไม่ค่อยได้สอน เมื่อรุ่นปู่ย่าตาทวดเขามีสอน แต่รุ่นหลังมันไม่สอนกัน กลางคืนก่อนนอนปู่ย่าตาทวดรุ่นโน้น จะสอนให้ลูกไหว้พระสวดมนต์เสร็จแล้วก็หลับตานิ่ง ทำสมาธิกันซะก่อนห้านาทีสิบนาทีก็ยังดี พอหลับตานิ่งๆทำสมาธิกันไปแล้ว เดี๋ยวนิสัยทั้งดีและไม่ดีมันจะโผล่ขึ้นมาเอง เออมันโผล่ขึ้นมาเองนะลูกนะ ไม่ต้องไปไล่หา มันโผล่ขึ้นมาเองให้เห็นขึ้นมาเองเหมือนอะไร เหมือนน้ำใสๆเนี่ยน้ำในสระใสๆน้ำในแม่น้ำใสๆน้ำในทะเลใสๆ ถ้าน้ำมันใสๆแล้วก็ ไปยืนนิ่งๆดูเดี๋ยวจะเห็น มันมีปลาเล็กปลาน้อยโผล่ขึ้นมา ปลาเล็กปลาน้อยก็โผล่ขึ้นมาให้เห็น กุ้งหอยปูปลาก็โผล่ขึ้นมาให้เห็น เม็ดกรวดเม็ดทรายโผล่ขึ้นมาให้เห็น กุ้งหอยปูปลาแล้วเดี๋ยวได้ยั่วเยี้ยขึ้นมาให้เห็นถ้าน้ำใสๆแม้เพชรนิลจินดาถ้ามันอยู่ในน้ำอยู่ที่ก้นบ่อก้นสระก้นทะเลก้นมหาสมุทร ถ้าน้ำใสๆแล้วก็ เดี๋ยวเรามีอะไรอยู่ในน้ำมันจะโผล่ให้มาเห็นเอง แต่ถ้าน้ำขุ่นๆไม่เห็น เวลากลางวันมนุษย์ทำมาหากินกันอยู่ มันมีเรื่องให้ขุ่นๆมีเรื่องให้กระทบกระทั่งทำให้ใจขุ่นๆ ไอ้ที่เราทำอะไรไปน่ะ ผิดมั่งถูกมั่งแยกไม่ค่อยออกหรอกมันขุ่น แต่กลางคืนก่อนนอนสวดมนต์เข้าถ้าสวดมนต์สั้นๆไม่พอสวดธรรมจักรจบหนึ่งเออใสขึ้นเสียงใสไม่พอ สัมมาอรหังอีกสักเดี๋ยวเดี๋ยวเรามันใส ใสแล้วก็ ที่ทำดีเอาไว้ตลอดวันมันก็จะโผล่มาให้เห็น ทำอะไรไม่ไม่ถูกที่ถูกทางมาทั้งวันมันก็โผล่มาให้เห็น นิ่งต่อไปอีก แม้นิสัยดีไม่ดีที่ทำมานะตลอดวันตลอดเดือนตลอดปีนะเดี๋ยวมันจะโผล่เรียงหน้ากันขึ้นมาให้เห็น สิ่งเหล่านี้ มันหมดไปจากมันใกล้จะหมดไปจากแผ่นดินไทยแล้ว เมื่อก่อนมีกันทุกบ้านเขาทำกัน แต่เดี๋ยวนี้ทีวีมันมาแย่งบ้างไอ้ TikTok ไอ้ ไอ้ไอ้ยูทูบยูทูบโน่นโน่นนี่นี่มันมาแย่งเอาไป วิดีโอมันก็ไม่แย่งเอาไป เพราะฉะนั้น วิธีสำรวจตรวจสอบนิสัยความประพฤติตัวเองว่าดีร้ายประการใดมันกำลังจะหมดไปจาก แผ่นดินไทย ทั้งๆ ทที่มันอยู่คู่กับ พระพุทธศาสนาอยู่คู่กับโลก คู่กับประเทศไทยมานานแสนนานแต่ตอนนี้มันกำลังจะหมด ถ้าปล่อยให้หมดไปจะกู้กลับมันยาก